เดี๋ยวผมจะไม่ออกถนนใหญ่นะครับ ผมจะเลาะ กลับมาทาง นี้นะครับ นี่ หมู่บ้านร่องไผ่นะครับ จะเลาะมานี่นะครับ เลาะเข้าไปขึ้นนู่นนะครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ดูบรรยากาศครับ ในเวลานี้นะครับ ก็ เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ ถ้าดูจาก มุมมุมนี้นะครับ นี่ครับ ว้าว สุดยอดนะครับ บรรยากาศนะครับผม ไปตามเส้นทางนี้ก็จะไปออกที่ รีสอร์ทนะครับนี่น่าจะเป็นนี่นะครับรีสอร์ท น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แต่ผมไม่เข้าไปนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เราไปกันเลยดีกว่านะครับผม นานๆจะได้มาขับรถแบบนี้ทีนะครับ ออกมา ทำกิจกรรมแบบนี้ ครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ออกมาทำบ่อยๆนะครับ ก็ คลิปที่ว่าจะไปเขาค้อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่า จะ ไปตอนไหนนะครับ ที่แน่ๆปีนี้น่าจะได้ขึ้นไปอยู่นะครับ ที่เขาค้อ เพราะว่างานของผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ งานสวน ไอ้ที่ไปไหนไม่ได้ก็เพราะงานสวนนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทก็ไม่ได้เล็ก นะครับ <laughs> ก็น่าจะรู้นะครับไม่ได้เล็ก <laughs> ก็เป็นรีสอร์ท ประมาณนึงนะครับ อันโน้นจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่ตรงโน้น นี่ครับ เป็นบ้านพักนะครับ ที่ดูสวยงามอยู่นะครับ นะครับ มีโอกาส จะเข้าไปรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่ที่หน้ารีสอร์ทก็จะมีไร่นะครับ ไร่รู้สึกว่าจะเป็นไร่ อ่า ไร่อะไรสักอย่างนะครับ นี่จะเป็นไร่ส้มโอนะครับ ไร่ส้มโอ นี่มาถึงไหนแล้วเนี่ย สวนส่วนบุคคล ครับนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ นี่ ว้าว โอเค นี่ก็จะเป็นทางเส้นหลักนะครับ ที่จะไป หล่มสักนะครับผม นี่เป็นอะไร สมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะมีไร่ส้มนะครับสวนส้ม โอเค เดี๋ยวผมจะ ตัดมาอีกทีก็จะไปอยู่ที่ทางเข้า ร่องไผ่นะครับ นี่ก็จะเป็น บ้านสวนชมตะวันนะครับ ก็ น่าจะเป็นสวนที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าทำเป็นรีสอร์ทด้วยหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะไปหาซื้อน้ำกินก่อนนะครับ อ๋อเห็นร้านค้าแล้วครับ มา มีน้ำขายบ่ครับนี่
นะจ้ะ
น้ำเปล่า เท่าไหร่ครับ
สิบบาท มาได้
แล้วสปอนเซอร์เลยครับ
สิบสอง
สิบสอง อุ้ยอุ้ยตังเรียน
เอาไปท่ายังไง
อ๋อผมไทยลง YouTube นี่ไปทางห้องไพ่นี่
โคส้มเรา
โพสต์สำเราบ่
จ้าส้มเราเหนือส้มเราใจ
ครับ สำเราไต้
ไปได้
ครับ โอเค
ไปแล้ว เข้าที่ไปเรื่อยๆมันมีทางโค้งของมันเองอ่ะของของบ้านส้มเราขนาด
อืม ครับครับ
มันมีอะไรมาส้มมาน้อยนึง
ครับผม
นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้มันทะลุหากันได้หมดแล้ว
เนาะหนทางไปได้เบิดอ่ะ
ตะกี้ไปไม่ได้
นี่ผมก็มาทางนี้ก่อนเนี่ยมาทางร่องเนี่ย เลาะร่องมาเนี่ย
ตะกี้ไปตะกี้ไปทางไปส้มเราไปทางไปมาส้มไปทางนี้ก็จะได้รถรถไปไปได้งานไปได้อยู่แต่อย่างนี้มันมีถนนผ่านไปหมดแล้ว
แมนแมน
ผ่านผ่านไปหมดแล้ว
รถไปได้เบิด
ใช่
อืม
แล้วละหาไปกันได้หมดเลยเห็นไหม
ครับ โอเค ไปละเดี๋ยวมื้อหน้าซีแวะมาอุดหนุนไหมครับ
โอ้เมื่อแรงมาลองมาขี่รถมาที่สารคดีอ่ะยามแรงบรรยากาศมันดี
บ่
มันดีทีเนี้ย
แถวแถวนี้บ่
ตัดหญ้าไหม
อ๋อครับ
ใช่ยามเย็นๆอ่ะบรรยากาศมันดีแล้วเขาไปหาปลาอยู่แถวหลังรีสอร์ทเอง
อืม ก็ออกไปทางนี้ก็จะเป็น สี่แยกนะครับสี่แยกศรีสะอาดนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปที่ลมสักนะครับไปที่ตัวอำเภอลมสักเดี๋ยวผมจะไม่ไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าครับ นี่ครับผมจะไปตรงนี้นะครับ อ้าวมีทางไป ไหมอ่ะ โอ้ยมันอยู่ตรงนู้น โอเคครับ ก็ไม่ได้อยู่บ้านนานก็หลงๆลืมๆนะครับ นะครับตรงรถเลี้ยวไปนะครับ นี่ครับถึงแล้ว เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเป็นสี่แยกศรีสะอาดที่จะเลี้ยวขวาก็ไปลมสักนะครับ อ่า เออ ได้มาย้อน รอยนะครับ ที่ เมื่อตอนสมัยเรียนนะครับ ก็ มาแถวนี้บ่อยนะครับ ก็แอบมามีมามาเจอสาวอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆ บ้านร่องไผ่นะครับ เมื่อก่อน ตอนสมัย ยังเด็กนะครับ ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปน้อยๆนะครับ เปลี่ยนไปเยอะเลย เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ จะเป็นถนนลูกรังนะครับ ตอนที่ผม ยัง เรียนอยู่นะครับ เป็นถนนลูกรังแล้วก็บ้านคนก็ไม่ค่อยมีนะครับ เมื่อก่อนแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ดูสิครับบ้านหลังเบ้อเร่อนะครับ นี่ก็ ตีดินไว้แล้วนะครับ ก็น่าจะทำ หว่านข้าวนาแห้งนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เดินมานะครับเนี่ย เมื่อสมัยตอนที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็จะมาบ้านเพื่อนอยู่ตรงนี้เองนะครับ นี่ครับบ้านเพื่อนอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวนี้เขา ไปอยู่ไหนหรือทำอะไร ก็ไม่รู้นะครับ เมื่อก่อน ได้มา บ่อยมากๆนะครับ นี่ผมก็จะพาเพื่อนนะครับขับรถ อ่า ลัดทุ่งนาอีกนะครับลัดทุ่งนาไปออกที่ หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ครับ ในนี้นะครับ บ้านผมไปบ้านเพื่อนผมนะครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนโตแล้วก็ โอเคโครงการ ร้านค้านะครับ โอเคก็น่าจะไปทางนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็น ที่ที่เขา ล่อเมงนะครับเมงกะชอนนะครับ ไปทางนี้นะครับเอ่อ อาจจะไป ทาง เถียงนา ของคุณน้านะครับ ไปทางนี้ อ๋อ นี่ปลูกเอ่อ อะไรอ่ะ ปลูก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 อะไรพุทรานะครับ ปลูกพุทรา สูบน้ำใส่นากันนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้มา ทะลุถึงกันหมดเลยนะครับผม นี่เขาเริ่มเอาน้ำใส่นากันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะ ทำการหว่านนะครับ หว่าน <coughs> เมล็ดข้าวนะครับ ส่วนผสมครับ อย่างไรเนาะ ใช่ไหม โอ้ <laughs> ก็ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ตรงนั้นนะครับจะเป็นเถียงนาของคุณน้านะครับ นี่ก็ โอ้โหนกกระยาง ออกมาถึง หมู่บ้านผมแล้วนะครับ ปลูกส้มโอด้วยนะครับ โอ้ ก็ไม่ไกลนะครับนี่ใกล้ๆเอง โอเคครับก็ กลับมาถึง หมู่บ้านที่ผมอยู่แล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โอเคครับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ขอ ฝากกด subscribe ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อต่อไปไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ยังให้การสนับสนุน และรับชมคลิป และหนังขายยานะครับให้กันมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับ ช่องวิถีบ้านๆนะครับ ชื่อช่องตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว นะครับผม สวัสดีครับ